กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้คำแนะนำนะครับสำหรับโหมดผู้จัดการทีมสำหรับคนที่อยากจะขึ้น ห้าสิบ ดาวครับณตอนนี้ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปครับ เราจะพาไปรับชม การเปิดแพ็คการันตีนะครับ Black Friday รอบสุดท้ายนะครับที่เราเปิดทิ้งไว้ใน อี พี ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาให้คำแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากจะขึ้น ห้าสิบ ดาวในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตมารับแพ็คปฏิทินนะครับ ของรางวัลนะครับ แพ็คปฏิทินสู่คริสต์มาส เอฟ ซี ยี่สิบห้า นะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมนะครับ ร้าน คุกกี้แลนด์ช็อป ยินดีให้บริการนะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา เราจะมากดกันนะครับว่าเราจะได้ โอ วี อาร์ เท่าไหร่ครับ วอล์กหรือไม่ครับ ไม่วอล์กครับผม ได้ หนึ่งร้อยเจ็ด นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ โหมดผู้จัดการทีมครับ เราสามารถขึ้น ห้าสิบ ดาวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถามว่ายากไหมก็แรกๆยากครับนะ แรกๆผมตอบเลยว่ายากมากๆครับ เพราะว่า โอ วี อาร์ ทีมของเราครับ ณ ตอนนั้นก็คืออยู่ที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับ ตาทีมก็ยังไม่เต็มนะครับ ก็เลยทำให้เจอปัญหาเยอะมากๆเลย หลังจากที่เราได้ตาทีมเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่ามันเหมือนปลดล็อกได้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของเลือกสถิติการชนะนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ เนี่ยเห็นไหม ก่อนที่จะขึ้น ห้าสิบ ดาวล่าสุดนะครับ ครั้งล่าสุดเลยนะครับนะที่ผมเล่นเนาะ ประมาณนี้นะครับนะ สถิติการชนะนะครับ ถือว่าโอเคแล้วก็ทำให้เห็นผลได้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะให้คำแนะนำให้นะครับสำหรับคนที่อยากจะขึ้น ห้าสิบ ดาวอยู่ที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่เราเปิดได้ลาอูลกอนซาเลสนะครับ แผนที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นแผน สี่สามสาม Attack เหมือนเดิมเลยนะครับนะที่เราเลือกใช้เนาะกองหน้าครับก็จะเป็นโรโด อาร์ ไนน์ นะครับ ในส่วนของ อาร์ ดับเบิลยู ครับก็จะเป็นโอเวลันนะครับ ส่วนลาอูลกอนซาเลสนะครับ ผมเลือกที่จะเอามายืนแทนโรนัลโญ่ครับ ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับผม ในส่วนของกองกลางนะครับ เดิมทีแล้วตรงนี้ผมใช้เป็นลูกลิดนะ แต่ว่าเดวิดเบคแฮมเนี่ยผมเพิ่งตีขึ้นเป็นเม็ดส้มนะครับ กองกลางนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับยืนคู่กับเดอะเขานะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม นะครับก็จะเป็นโยนครับนะครับ ในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแบ็กซ้าย แอล บี นะครับอัลฟองโซเดบี้ครับแล้วก็เป็นแบ็กขวา อาร์ บี ก็จะเป็นตูรามนะครับ ในส่วนของกองหลังเนี่ยก็จะเป็นลูซิโอคู่กับสตัมนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นดอนนารุม่านะครับ ในส่วนของเรื่อง การนักเตะนะครับ บอกเลยว่าตัวที่มีผลมากที่สุดนะครับก็คือราอูลนะครับการ์ด signature นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าได้หลุดเนี่ยกระฉูดหายเลยนะครับ หายจากกองหลังไปเลยนะครับ หลุดคือเป็นประตูแน่นอน ในส่วนของโรนัลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยจะเป็นในลักษณะใช้ เอ ไอ ของตัวเอง แล้วก็ใช้คุณสมบัติของตัวเองนะครับในการพึ่งพาในการจบสกอร์นะซึ่งแตกต่างจากราอูลกอนซาเลสแบบมากๆเลยนะครับ ให้ความเห็นได้ชัดเลยนะว่าโรนัลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยคือพึ่ง เอ ไอ ของตัวเองนะครับ คุณสมบัติของตัวเองในการจบสกอร์สำหรับโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับก็จะดีในส่วนของเรื่องอ่าการเปิดโหม่งนะครับ แล้วก็การจบสกอร์ที่เฉียบขาดนะครับ ในส่วนของราอูลกอนซาเลสนะครับ ผมเอาไปยืนตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เนี่ยคือไม่ได้เจอปัญหาเลยนะ เต็ม สิบ ผมให้ สิบ คือดีมากๆครับ ดีกว่าโรนัลโดอีกนะครับผมนะที่ผมใช้แทนนะครับณตอนนี้ในส่วนของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับยังไม่ทำการตีขึ้นเป็นเม็ดส้มเลยนะครับนะเพราะว่าแต้มเพิ่มแรงของเราไม่เพียงพอนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะดันขึ้นถึง ห้าสิบ ดาวหรือว่ามากกว่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าในทีมของคุณครับต้องมีนักเตะการ์ด signature อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับหรือว่าจะเป็นเจอราร์ดหรือจะเป็นซินดินซีดานนะครับแล้วก็เป็นราอูลกอนซาเลสนะครับแล้วก็ในส่วนของนักเตะของไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็จะเป็นมัตติอุสนะครับหรือจะเป็นโอลิเวอร์คานนะครับแล้วก็เป็นฟิลิปลามนะครับผมนะคือบอกเลยว่าจำเป็นมากๆครับสำหรับการ์ด signature ถ้าเป็นไปได้นะครับผมแนะนำว่ากองหน้าแล้วก็กองกลางนะครับกองหลังนี่คือเอาไว้ก่อนนะครับมันยังเล่นได้อยู่นะดูกองหลังของผมก่อนนะครับหลายคนเนี่ยใช้แบบเดียวกันเลยนะครับผมนะผมแนะนำว่าเริ่มที่กองหน้าแล้วก็ขยับมาที่กองกลางมาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตาทีมนะครับผมนะสำหรับเรื่องตาทีมเนาะตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังทำไม่เต็มนะครับผมแนะนำว่าในส่วนของกิจครบรอบสองปีใครที่ยังเปิดในส่วนของแต้มต่อเวลาพิเศษครับเสาะหาดาวเด่นนะผมแนะนำว่าให้เปิดให้รีหานักเตะ ครบรอบสองปีเนี่ยคือให้เต็มให้ได้นะครับผมนะตรงนี้ผมแนะนำเลยนะคือมันจะมีผลมากๆเลยถ้าเกิดว่าใครทำตาทีมไม่เต็มนะครับ สำหรับของผมเนี่ยคือเต็มหมดแล้วนะจะเหลือแค่กิจรุ่งโรจน์เท่านั้นนะครับกิจยุครุ่งโรจน์ที่ยังทำตาทีมไม่เต็มนะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้นะครับที่ยังไม่เต็มเนาะโอเคนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ โอ วี อาร์ ทีมนะครับ อันดับที่สองคือตาทีมนะครับ แล้วก็อันดับที่สามนะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องแผนนะครับ เทคนิคแผนที่เราใช้นะครับก็จะเป็นอ่า สี่สาม Attack ครับ หลายคนก็อาจจะใช้เป็น สี่สาม Holding นะครับ หรือจะเป็น สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow นะครับแผนยอดฮิตอ่าสี่สองสี่ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องแผนนะครับ ในส่วนของเรื่องเทคนิคนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้เลยนะครับ แผน สี่สาม Attack นะครับ ก่อนอื่นนะ คุณต้องมี โอ วี อาร์ ด้วยนะครับ โอ วี อาร์ ทีม ตาทีมนะครับ แล้วก็มาดูที่แผนนะครับ คุณใช้แผนไหนอยู่นะ ส่วนผมใช้เป็นแผน สี่สาม Attack นะครับ ใครที่ใช้แผนเดียวกันสามารถลองเอาไปใช้ดูได้ ลองเอาไปปรับดูได้ ถ้าใครทำตาทีมครบหมดแล้ว หรือว่าได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ สามารถเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ทำ โอ วี อาร์ ยังไม่ได้ทำตาทีม แผนนี้อาจจะเป็นปัญหาแบบเยอะมากๆเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ผลอะไรเลยนะครับ แล้วก็อาจจะแพ้แบบต่อเนื่องเหมือนผมนะครับนะ ก่อนที่จะได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มา เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่เทคนิคกันนะครับ แผน สี่สาม Attack นะครับสำหรับคนที่ทำ โอ วี อาร์ ทำตาทีม ความเร็วตั้งไว้ที่สองนะครับ ระยะทางการส่งบอลตั้งไว้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็แนวคิดการเล่นเป็นการบุกนะครับ การคุมตำแหน่งครับเป็นระบบนะครับผม แล้วก็การบุกนะครับ แนวโน้มการส่งบอลอยู่ที่สอง แล้วก็แนวโน้มการเปิดบอลอยู่ที่หนึ่ง การยิงนะครับ แนวโน้มการยิงอยู่ที่สามครับ แล้วก็การคุมตำแหน่งอยู่ที่อิสระนะครับ การตั้งรับนะครับ จะเป็นกดดันอยู่ที่สามครับ แล้วก็ระยะห่างอยู่ที่หนึ่ง ความก้าวร้าวอยู่ที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคสำหรับคนที่ทำ โอ วี อาร์ ได้แล้วทำตาทีมได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังเจอปัญหานะครับ ยังเจอในลักษณะที่แบบว่ายังเป็นดาววนอยู่นะครับ ก็คือเล่นแพ้ชนะเสมอ แพ้ชนะเสมอแบบนี้ ไม่สามารถขึ้นถึง สี่สิบ ดาวหรือว่า ห้าสิบ ดาวได้ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ปรับเปลี่ยนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับ สามารถดันขึ้นถึง ห้าสิบ ดาวได้นะครับผม ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลองเอาไปปรับเอาไปแก้ดูนะครับผมนะสำหรับคนที่ทำ โอ วี อาร์ ได้แล้วทำตาทีมได้แล้ว แล้วก็มาดูที่แผนนะครับ แผน สี่สาม Attack ไหมนะครับ แล้วก็เรื่องเทคนิคเนี่ยใช้แบบไหนนะครับผมนะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะครับ โอ วี อาร์ นะครับ ตาทีม แล้วก็เป็นแผน แล้วก็เทคนิคนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะขึ้น ห้าสิบ ดาวในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเสริมเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่มีแต้มต่อเวลาพิเศษครับแต้มศูนย์หกนะครับสำหรับใครที่เก็บแต้มศูนย์หกไว้เยอะๆนะครับผมแนะนำว่าให้รีบใช้ให้หมดนะครับเพราะว่ามันจะหมดอายุวันที่สิบห้านี้นะครับผมนะสิบห้าธันวาคมนี้นะครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าแต้มต่อเวลาเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมผมก็แนะนำว่าให้รีบใช้ให้หมดนะครับสำหรับเรื่องอ่าสอหาดาวเด่นนะครับตรงนี้เนาะ พยายามเปิดให้หมดเลยนะครับใครที่มีแต้มเยอะๆนะครับ เนี่ยสอหาดาวเด่นนะครับผมโอเคนะครับฝากกันไปด้วยนะครับผมนะสำหรับแต้ม ศูนย์หกนะครับจะหมดวันที่สิบห้านี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับก็คือจะเป็นการเปิดแพ็คการันตีครับสิบใบสุดท้ายของ Black Friday ครับเดี๋ยวเราพาไปรับชมกันว่าเราจะได้โลธามาติอุสหรือเปล่านะครับไปรับชมกันเลยนะครับผม มาครับเดี๋ยวเราจะพาไปเปิดแพ็คการันตี Black Friday นะครับจะเป็นแพ็ค หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี นะครับที่เราจัดมาวันนี้นะครับจะเป็นแพ็คสุดท้ายนะครับที่เราจะได้สิบใบการันตีนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้โลธามาติอุสหรือเปล่านะครับ นี่ครับเหลือสิบใบเท่านั้นนะครับ เราจะมาเปิดแพ็ค Black Friday นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี สิบใบสุดท้ายนะครับเราถึงจะได้การันตีนะครับผมนะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเป็นโลธามาติอุสอย่างเดียวเลยนะครับรอบที่แล้ว เราไม่ได้โรเบโตคาร์ลอสนะครับรอบนี้ความหวังของเราคือโลธามาติอุสนะครับผม มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับใครที่เข้ามารับชมฝากกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เรียบร้อยครับรอบนี้ค่า อี พี ขึ้นนะครับสิบใบการันตีของเราครับ จะใช่หรือไม่ใช่นะครับ มาลุ้นกัน ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้เปิดเสียงวอล์กนะครับรอบนี้ แล้วก็แตะเพื่อเปิดครับผม ธงอะไรครับผม เยอรมันครับ ซี ดี เอ็ม ไอคอนครับผมเรียบร้อยครับโรธามาติอุสการ์ด signature นะครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โหหลังจากที่ หมดไปเยอะครับสำหรับ FC Point ครับรอบนี้เราทำได้นะครับใครที่เข้ามารับชมครับช่วยกดไลค์นะครับนะแล้วก็คนละหนึ่งคอมเมนต์ใครที่คอมเมนต์ใครที่กดไลค์นะครับขอให้ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับนะสำหรับปิดท้ายด้วยแพ็กการันตี Black Friday นะครับผม